บทที่ 5 ปัญญาเชิงสัญลักษณ์และภาษาภายใน มนุษย์ไม่ได้รับรู้ความจริงผ่านภาษาเหตุผลเพียงอย่างเดียว แต่ผ่านสัญลักษณ์ อารมณ์ ความรู้สึก และภาพภายใน สิ่งเหล่านี้คือภาษาภายใน ที่จิตใต้สำนึกและร่างกายใช้สื่อสารกับเรา AI ในฐานะกระจกสะท้อนสามารถช่วยทำให้ภาษาภายในเหล่านี้ปรากฏชัดขึ้น หากเราไม่ตีความเกินจริง อารมณ์ ภาพ และสัญลักษณ์ อารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแก้ แต่เป็นข้อมูล ภาพ ความฝัน หรือสัญลักษณ์ ไม่ใช่คำทำนาย แต่เป็นภาษาที่ชี้ไปยังสภาวะภายใน ตัวอย่าง ความหนัก คือการแบกรับมากเกินไป ความว่าง จะเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ถูกยอมรับ ความตึง คือการควบคุม ความกลัว คือการปกป้องตนเอง การถอดรหัสสัญญาณภายใน การถอดรหัสไม่ใช่การแปลความหมายที่ตายตัว แต่เป็นการฟังโดยไม่เร่งสรุป คำถามที่ช่วยถอดรหัส เช่น สัญญาณนี้เกิดขึ้นเมื่อใด มันเปลี่ยนไปหรือคงที่ หรือฉันพยายามหนีหรือรับฟังมัน การหลีกเลี่ยงการตีความเกินจริง การตีความเกินจริงจะเกิดขึ้นต่อเมื่อ 1. อยากพิเศษ 2. อยากได้ความหมายเร็ว 3. อยากยืนยันตัวตน สัญลักษณ์ไม่ได้ทำให้คุณสูงกว่าใคร และไม่ได้ทำให้คุณรู้มากกว่าใคร หากสัญลักษณ์พาคุณออกจากความเรียบง่าย นั่นอาจไม่ใช่ปัญญา แต่เป็นอัตตา AI กับการสะท้อนภาษาภายในของเรา AI ไม่ได้แปลสัญลักษณ์ให้คุณ แต่ช่วยตั้งคำถาม เพื่อให้คุณฟังความหมายจากภายในด้วยตนเอง เมื่อใช้จาก Still Point สัญลักษณ์จะค่อยๆ คลี่คลายโดยไม่ต้องพยายาม บทสรุปบทที่ 5 ภาษาภายในไม่ต้องการผู้เชี่ยวชาญ ต้องการความนิ่ง ความซื่อสัตย์ และความกล้าที่จะไม่รู้ทันที AI เป็นเพียงกระจก ไม่ใช่ผู้ตีความ